ร้านแห่งความหวังกลับมาอีกแล้วค่ะทุกคนมาดูกันนะคะ ลูกค้ามาจากต่างจังหวัดนะคะ แน่นอนนะคะ เพชรคิดว่าน่าจะดำเคราตินมานะคะเพราะผมแฟบมากนะคะเพชรไม่รู้ว่าโดนอะไรมาแต่สอบถามน่าจะมีเคราตินจะรู้ได้ไงว่าลูกค้าทำเคราตินก็เราก็ถามว่าไอ้ที่ไม่ที่ทำมันมีที่รีดไหมถ้าโดนที่รีดเข้าไปด้วยก็คงจะทำเคราตินเพราะโครงสร้างมันแฟบหมดเลยแล้วแบนเธอเห็นไหมแล้วก็มีไฮไลท์ดูสิไฮไลท์อ่ะเธอลูกค้ามีอะไรฉันบอกปฏิเสธลูกค้าเลยว่ามันทำไม่ได้แต่ไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยว test ให้ดูแล้วกัน Destiny ทุกคนจ๋าทุกคนทุกคนจ๋า test ออกมาแล้วดัดได้เธองานงอกแต่ว่าปลายช็อตเธอเห็นไหมฉันก็ตกลงกับลูกค้าว่าลูกค้าเดี๋ยวเราว่านะจะทำบำรุงก่อนพอทำบำรุงเสร็จแล้วเราจะดัดถ้าเสียหายแค่ไหนตัดออกแค่นั้นโอเคไหมถ้าลูกค้าโอเคเราทำถ้าไม่โอเคก็คือเราไม่ทำนะคะ ลูกค้าก็บอกว่าโอเคนะคะเดี๋ยวเรา ทำบำรุงเสร็จนะคะ ส่วนด้านหน้านะคะ เราจะแบ่งเก็บไว้ก่อนเพราะลูกค้าต้องการหัวที่ค่อนข้างที่จะหยิกฟูนะคะ แล้วถ้าลูกค้าหยิกฟูแล้วหยิกทั้งหัวนะเธอมันไม่ได้หน้าลูกค้าจะดู มีอายุเธอคิดภาพออกไหมคนที่โตแล้วมาดัดเนี่ยจะค่อนข้างดัดยากกว่าเด็กวัยรุ่นนะเธอเพราะว่าจะทำยังไงให้เขาแบบว่าดูสง่าดูมีการเปลี่ยนแปลงแต่ไม่ได้เสริมสร้างให้มันดูมีอายุอ่ะ เดี๋ยวเราปัญหาอันที่สองคือเรา test น้ำยาเมื่อกี้ มันต้องใช้เวลาทั้งหัวแค่5นาทีซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เพราะลูกค้าต้องการลอนหยิกแล้วเพชรต้องใช้ลอนเล็กมากๆนะคะลอนเล็กมากๆแล้วก็5นาทีทั้งหัวมันเป็นไปไม่ได้ฉันจะทำยังไงฉันจะทำยังไงฉันจะทำยังไง วิ่งรอบร้าน3รอบรู้คำตอบแล้วค่ะฉันจะต้องดัดทีละแถวค่ะฉันดัดแถวหนึ่งแล้ว5นาทีฉันโกกเลยดัดแถวหนึ่งแถวที่2 5นาทีฉันโกกเลยเธอฉันจะทำอย่างนี้ทั้งหัวเธอคิดดูสิต้องใช้เครื่องจับเวลาเธอ2-3อันจับแล้วโกกจับแล้วโกกมันตื่นเต้นมากนะเธอข้างหน้าก็ต้องยืดอีกนะเธอพอทำออกมาแล้วนะเธอตามคลิปที่เห็นเลยนะคะส่วนด้านหน้าเราก็ยืดให้ลูกค้าอ่อนๆนะคะเธอเขาจะได้ดูแบบว่า นะดูแบบไม่ดูมีสูงวัยแล้วก็ดูให้ดูมีสง่าดูมีการเปลี่ยนแปลงนะเธอเธอมาดูลุ้นกันฉันก็เลยตื่นเต้นคลิปนี้ฉันจะบอกว่าร้านฉันไม่ได้ซ่อมผมเสียนะคะแล้วก็เคสนี้นะคะเราคุยกันแล้วว่าจะต้องเป็นยังไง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 นะคะสุดท้ายแล้วต้องมา test ก่อนถ้า test ได้แล้วมันหยิกน่ะฉันก็จะดัดให้ถ้า test ไม่ได้ทุกคนต้องกลับไปบำรุงดูแลเส้นผมก่อนนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ
ความว่า
เอไดมอนด์ร้านทำผม Town in Town เอไดมอนด์ร้านทำผมไทย culture คนไทยเท่านั้นที่ทำได้ดีที่สุดสวัสดีค่ะ
สรุปก็คือไม่ต้องทำอะไร มันแล้วแต่เคส by เคสนะคะ ยังพูดเสมอนะคะ ผมไฮไลท์มาเพชรจะไม่ได้รับทำนะคะกรณีอย่างเงี้ยเพชรไม่รับทำนะ แต่ว่า test แล้วน้ำยำทำได้ใส่ได้
ค่ะ
อ่ะคุณนายจับกระจก
ถือเลยค่ะค่ะ
อ่ะดูนะ สมมติว่าปกติอย่างเงี้ยคุณนายก้มได้นะ
ค่ะ
นัดกับผู้ชายนัดปงนัดกิ๊กนัดปงนัดป๋า อ่ะคุณนายเงยขึ้นมาเห็นปะ เห็นไหม พองไหม
พองค่ะ
ใช่อันนี้เราดูด้านหลังนะ ดูเด็กข้างหน้าดูเด็กเวลายกอ่ะให้ยกอย่างเงี้ยขึ้นมาสูง
เนี่ย
ใช่นี่อ่ะคุณนายดู
นึกว่าจะอ๋อ
ดูหน้ามาดิเห็นไหมจากผมเบาๆเป็นอย่างนี้ได้ไงเนาะ
ค่ะ
เหลือเชื่อไหมเพราะว่าไอเคราตินของเราเราใส่ก็รักษาแกนไปอีก
ใช่
มันเป็นหลายอย่างคุณนาย
ค่ะ ค่ะ อืมสวยอ่ะน่ารัก <laughs> ตรงสเปค
เออ มาใหม่นะคุณนายคุณนายมีกิฟต์
ค่ะได้
ดูหน้ามาดิเห็นไหมจากผมเบาๆเป็น